สวัสดีครับ วันนี้ก็พามารีวิวนะฮะกับเจ้าหน้าปัดนะครับของเจ้า Ativ นะครับ หนึ่งจุดห้า Hybrid Premium นะครับผม คันนี้ก็เป็นรุ่นรองท็อปในรุ่น Hybrid นะครับ หน้าปัดนะครับปักต้องบอกเลยครับว่าโอ้โหบอกนะครับ แสดงสถานะต่างๆนะอย่างครบถ้วนเลยนะครับ แล้วก็มีลูกเล่นต่างๆเนี่ยนะครับ หลากหลายเลยนะครับ อย่างตอนนี้นะครับปักจะบอกว่าให้เราสังเกตอยู่ที่คำว่า Ready ก่อนอันดับแรกเลยนะครับ เวลาเราเหยียบเบรกกดปุ่มแล้วเนี่ยนะครับต้องสังเกตว่า Ready นะฮะที่อยู่ทางซ้ายล่างเนี่ยต้องติดนะครับ Ready เนี่ยคือ แสดงสถานะว่ารถเนี่ยพร้อมที่จะขับเคลื่อนไปข้างหน้าแล้วนะครับ ถ้า Ready ยังไม่ขึ้นนะ แสดงว่ารถเนี่ยยังไม่พร้อมนะครับผมอ่าเพราะว่ารถเป็นไฮบริดเนาะเวลาสตาร์ทเนี่ย รถจะเงียบมากๆเลยนะฮะให้สังเกตตรงนี้นะครับว่าโอเครถสตาร์ทแล้วนะครับแล้วก็เปิดแอร์ได้เลยนะครับ ถัดไปนะสัญลักษณ์ อี วี นะครับก็คือตัวระบบไฟฟ้านั่นเองนะครับ หรือระบบ อี วี Mode นั่นเองนะฮะซึ่งถ้ามีระดับไฟเพียงพอนะครับ ซึ่งไฟดูจากตรงไหนนะ ดูจากตรงนี้ครับรูปฐานด้านล่างตรงนี้ไหมอ่าที่มีสามขีดนั้นนะฮะถ้าไฟพอนะครับ ระบบ อี วี เนี่ยจะทำงานขึ้นมาเองเลยนะครับ แต่ถ้าไฟเนี่ยน้อยกว่านี้นะฮะก็จะมีการ สตาร์ทเครื่องขึ้นมานะครับ เพื่อทำการชาร์จไฟเข้าไปนะครับในกรณีที่รถจอดติดนะนะครับ ซึ่งเจ้าแบตตัวนี้นะครับ ขีดของแบตเนี่ยจะมีทั้งหมด แปด ขีดนะครับผมต้องบอกเลยครับว่าแหมนะฮะแอนิเมชันนี่สวยจริงๆนะครับ ถัดไปนะตัวนี้ตัว A เนี่ยคือระบบ Auto High Beam นะครับ ซึ่งปุ่มเนี่ยมันอยู่ทางด้านขวานะครับ ตรงนี้นะฮะขออนุญาตนะครับนี่ทางขวาตรงนี้ นะครับ ตรงนี้นะครับ นอกจากนี้จะมีเรื่องของปุ่ม Pre-Crash Safety นะครับ ปุ่มเซนเซอร์นะครับผม อี วี Mode นะฮะแล้วก็ปิดระบบ ที อาร์ ซี นะครับ ก็จะอยู่ตรงนี้เหมือนกันนะฮะเวลาเรากดปิดหรือเปิดอะไรสักอย่างเนี่ยนะครับ ไฟสัญลักษณ์เนี่ยก็จะ ปิดไปด้วยนะครับอ่านะฮะ ในส่วนของตัวถัดไปนะครับ ตัวไฟตรงนี้นะครับ คือตัวไฟหน้านั่นเองนะครับ ก็รถเนี่ยได้มีการนะครับตั้งออโต้ไว้นะฮะส่วนตัว ไฟหน้านะพอเวลาเซ็นเซอร์เนี่ยมันจับได้โอเค ไฟเนี่ยนะครับ อ่าเขาเรียกว่าสภาพแวดล้อมเนี่ยมันมืดลงนะครับ ไฟหน้าก็จะติดอัตโนมัติเองเลยนะครับ ส่วนตัวนี้นะครับก็คือเป็นนะฮะตัวแสดงสถานะว่าระบบ Pre-Crash Safety หรือว่า Lane Departure เนี่ย off อยู่นะครับผมโดยเปิดหรือปิดได้จากปุ่มนี้ครับ ปุ่มนี้เองครับลองกดให้ดูนะ กดปุ๊บเนี่ยเนี่ยปิดอะไรไหมครับ อันนี้คือเปิดการใช้งานนะครับ ถ้ากดทีนึง นี่คือปิดการใช้งานมัน off นะครับ โอเคครับ นอกจากนี้นะครับ ในส่วนของตัวหน้าปัดนี่นะครับ อุ้ยขอโทษนะครับ จะมีรูปใบไม้ รูปรถเห็นไหมครับ ที่เป็นเส้นนะครับ รูปรถตัว ไอ นะครับ รูปสามเหลี่ยมนะ แล้วก็รูปเฟืองนะครับ แล้วก็เวลานะครับ ซึ่งฐานะต่างๆเนี่ยนะครับ จะปรับค่าตั้งค่าได้จากนี่ครับตัวนี้นะฮะ multifunction ตรงนี้นะครับ ขึ้นลงซ้ายขวา enter นะครับ ก็คือ ขึ้นลงนะครับ ก็คือเปลี่ยนโหมดต่างๆในตัวจอนี้นะครับ ตัวย้อนกลับตัวนี้ก็คือย้อนกลับไปยังโหมดก่อนหน้านี้นะครับ นอกจากนี้ก็จะเป็นเรื่องของตัว อันนี้ไม่เกี่ยวแล้วนะครับ อันนี้เป็นทริปนะฮะทริปก็คืออ่าอย่างทริปเนี่ย สังเกตที่ซ้ายล่างนะที่เป็น โอ ดี โอ ก็จะกดทริปหนึ่งครั้งนะครับ จาก โอ ดี โอ นะไมล์รวมรถคันนี้สิบสามกิโลนะกดหนึ่งครั้งปุ๊บ อาจจะเป็นทริป A แล้ว ต้องการ reset trip A ให้กดทริปค้างไว้นะครับอาจจะเป็นศูนย์เลยไหมกดอีกครั้งหนึ่งทริป B มาแล้วนะครับ ต้องการ reset trip B นะครับ กดค้างไว้ครับ ปุ๊บเห็นไหมเป็นศูนย์แล้ว กดทริปอีกครั้งหนึ่งกลับไปหน้า โอ ดี โอ ใหม่ไหมนี่ก็สามารถที่จะจับระยะทางจากการใช้ตัวทริปที่เป็นปุ่มกดนี้ได้นะครับผมนะตัวนี้นะนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของตัว หน้าปัดกันนะครับ เมื่อกี้เราไปดูเรื่องของสัญลักษณ์ต่างๆแล้วเนอะอ่าเบรกมือไฟฟ้าก็คือตัว P ทางข้างขวาบนนะครับ เข็มไมล์ดิจิตอลนะครับ พร้อมกับตัวเกจถังน้ำมันนะครับ ครึ่งถังนะฮะ E ถึง F เลย นะครับผม อ่าเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของตัว อันแรกก่อนนะครับ มาดูที่ไอคอนใบไม้ด้านบนนะครับ เห็นไหมครับด้านบนตรงนี้นะเห็นไหมมันจะมีสัญลักษณ์นะครับ ห้าอันเรียงกันนะครับไอตัวนี้นะครับจะแสดงนะครับ อัตราค่าเฉลี่ยนะครับ ซึ่งสังเกตอีกอย่างหนึ่งก็คือจุดไข่ปลาสามัญนี้ครับ เมนูนี้นะครับจะมีทั้งหมดสามหน้านะครับ ให้เรากดลงนะครับที่มัลติฟังก์ชันทางด้านซ้ายนะครับ อันแรกอันนี้จะเป็นอัตราค่าเฉลี่ยนะฮะ หกจุดแปด กิโลเมตร นะครับ แซด แอล คือ หกจุดแปด กิโลเมตรต่อลิตรนะครับ ซึ่งพอเรานะครับขับไปเนี่ยตัวนี้มันจะ เปลี่ยนนะครับ ให้ดูค่าเฉลี่ยนะครับ ผมว่าอัตราค่าเฉลี่ยเนี่ยอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ และนะครับและ ในส่วนของตัว ในส่วนของตัวชาร์จเห็นไหม C H G คือชาร์จ Eco Power ก็คือตัวนี้จะมีขีดตรงนี้นะฮะ นะครับ บอกถึงว่าตอนนี้รอบเครื่องของเราเนี่ยอยู่สถานะไหนนะครับ อย่างเช่นถ้าเราปล่อยคันเร่งนะครับ เหลือแต่เบรกเนี่ยนะฮะ เจ้าตัวขีดเนี่ยครับก็จะอยู่ที่ตรงชาร์จนะครับแต่ถ้าเราขับด้วยอัตราคงที่นะครับ ไม่ได้แบบกระแทกคันเร่งเร็วเกินไปนะ ให้อยู่ในระดับ Eco เนี่ยนะครับ รถเนี่ยก็จะใช้ฟังก์ชัน Eco Mode นะครับ ให้อัตโนมัติเลย แต่ถ้าเราต้องการ อัตราเร่งนะครับที่มากขึ้นกระแทกคันเร่งมากขึ้นนะครับไอตัวขีดมาตรวัดตัวนี้ก็จะไปอยู่ในช่องของตัว power นั่นเองนะครับ ส่วนตัวนี้ก็เป็น แสดงสถานะเกียร์นั่นเองนะอ่ะเราจะมากดตัวพวงมาลัยดูนะครับ ตัวใบไม้นะด้านบนนะอ่ะมากดลงนะครับปุ๊บนะฮะตัวนี้ก็จะบอกถึงว่าน้ำมันในถังเนี่ยวิ่งได้อีกประมาณกี่กิโลนะครับ ซึ่งตัวนี้เนี่ยน้ำมันในถังเนี่ยก็จะเลยครึ่งถังไปขีดนึงนะครับ วิ่งได้สามร้อยสามสิบกิโลนะครับ ซึ่งถังน้ำมันเนี่ยก็จะมีความจุที่ประมาณสามสิบหกลิตรนะครับ โอ้ถือว่าวิ่งได้เยอะนะนะครับ นี่เกือบเกือบครึ่งถังได้สามร้อยสามสิบแล้วนะครับ ถ้าเหลือครึ่งถังเนี่ยคิดว่าตีสักประมาณสามร้อยแล้วกันนะฮะ เต็มถังน่าจะได้ประมาณสักหกร้อยกิโลนะครับผมใน อัตราความจุสามสิบหกลิตรนะครับ ถือว่าวิ่งได้ไกลใช้ได้เลยนะอ่ากดลงอีกทีนึงครับ อ่าอันนี้จะเป็นเรื่องของระยะเวลาในการเดินทางนะครับ ในส่วนของระบบ อี วี หรือ อี วี Mode นั่นเองนะครับ คือถ้า เราใช้ อี วี บ่อย อี วี โหมดบ่อยเนี่ยนะครับรถเนี่ยก็จะมีการคำนวณให้เราว่าเนี่ยตอนที่เราขับอยู่เนี่ยใช้ไปกี่เปอร์เซ็นต์แล้วนะครับอย่างตอนนี้เนี่ยปลั๊กสตาร์ทรถมันเนี่ยก็คือยังเป็น อี วี ขึ้นอยู่นะครับคือสัญลักษณ์ไฟตรงนี้เนาะทางด้านขวาล่างนี้นะครับอ่าตัวนี้ก็จะมีบอกว่าที่เราขับมาทั้งหมดเนี่ยใช้ อี วี นะครับไปกี่เปอร์เซ็นต์นะครับดูที่เราไม่ต้องกดนะปักจะบอกก่อนนะครับอยู่ที่การขับขี่ของเรานะครับรถเนี่ยจะทำการสลับเป็น อี วี Mode นะครับหรือว่าจะเป็นแบบเครื่องยนต์นะครับผสมกับ อี วี Mode เนี่ยให้เราเลยอัตโนมัติเลยนะครับโดยผ่านจากการขับขี่ของเราเองนะครับในความเร็วต่างๆนะครับหกสิบ แปดสิบ หนึ่งร้อยยี่สิบนะครับอ่าซึ่งตัวนี้เนี่ยก็จะแสดงสถานะนะครับเป็นเวลานะนะครับอ่าโอเคพอกดลงอีกทีก็จะมาหน้าแรกที่เป็นราคาเฉลี่ยนะครับกดทางขวาครับปุ๊บอันนี้จะเป็นรูปรถแล้วอันนี้แสดงสถานะเรื่องของระบบนะครับ แอล ดี เอ นั่นเองนะครับหรือว่ารถวิ่งอยู่นะครับให้อยู่ในเลนนะฮะซึ่งนี้เราปิดอยู่นะครับพอกดกดเปิดนะปุ๊บตรงนี้นะครับพอเราวิ่งไปเนี่ยจะมีเส้นปะขึ้นมานะครับตรงนี้นะครับอ่าถัดไปนะครับตัวนี้ไม่มีจุดไข่ปลานะครับอ่าตัวนี้นะครับ ตัวนี้ก็จะแสดงถึงสถานะการทำงานของเครื่องยนต์นะครับแบตเตอรี่นะครับแล้วก็ล้อนั่นเองนะอย่างอันแรกเนี่ยเป็นเรื่องตอนนี้มันมีเครื่องยนต์สตาร์ทติดขึ้นมาแล้วนะครับเครื่องยนต์จะทำการชาร์จไฟเข้าไปที่แบตเตอรี่เห็นไหมฮะก็จะมีลูกศรชี้จากเครื่องยนต์ไปที่แบตเตอรี่นะครับแต่ถ้าเราขับเนี่ยถ้าเป็น อี วี Mode นะครับก็จะเป็นแบตเตอรี่ชี้ไปที่ล้อแต่ถ้าเราขับด้วยความเร็วนะครับทั้งแบตเตอรี่แล้วก็เครื่องยนต์เนี่ยจะชี้ไปที่ล้อทั้งคู่คือมันจะทำงานคู่กันประสานกันนะครับอ่าโอเคกดลงนะครับอ่านี่ก็เป็นแสดงนาฬิกานะครับเป็นเข็มเนาะโอเคตอนนี้ไม่มีอะไรนะถัดไปทางขวาครับสามเหลี่ยมตัวนี้ก็จะแสดงสถานะต่างๆอย่างเช่นประตูปิดไม่สนิทนะฮะฝาโปร่งอันไหนปิดไม่สนิทนะครับตัวนี้ก็จะแสดงสถานะต่างๆให้ดูนะครับเดี๋ยวผมจะลองเปิดดูนะฮะพอเปิดประตูปุ๊บเห็นไหมนี่ก็จะขึ้นมาแล้วนะครับอ่าปิดก็จะหายไปนะครับผมโอเคนะครับก็ตั้งขวาอีกครับอ่าตัวนี้เป็นเฟืองแล้วนะครับเป็นเฟืองคือการตั้งค่าเองนะฮะสามารถตั้งค่าได้หลายอย่างเลยนะครับอ่าอันแรกก่อนนะครับความสว่างของหน้าจออ่าเรากด enter เข้าไปนะครับที่โปรแกรมติดฟังก์ชันนะปึ๊บเห็นไหมครับสามารถที่จะตั้งความสว่างของหน้าปัดตัวนี้ได้นะครับจะตั้งค่ากด enter ทีนึงครับปึ๊บนะฮะแล้วกดเพิ่มครับถ้าจะสว่างขึ้นนะครับนี่สิบก็สว่างมากเลยนะฮะถ้าไปหนึ่งนะครับก็จะโอ้ค่อนข้างจะหลีนิดนึงนะแต่ตั้งค่าโรงงานมาอยู่ที่มันหกนะครับต้องการเซตให้โอเคตัวเดียวก็กด enter อีกทีนึงครับนะครับโอเคแล้วก็กดย้อนกลับครับปึ๊บนี่กลับมาหน้าปกติแล้วนะฮะอันนี้คือการตั้งค่าความสว่างสองเวลาและวันที่กด enter เข้าไปนะครับปรับอัตโนมัตินะครับเห็นไหมตั้งให้เป็นสิบสองชั่วโมง เอ เอ็ม พี เอ็ม หรือจะเป็นแบบยี่สิบสี่ชั่วโมงก็ได้เห็นไหมอ่าเห็นไหมเลขก็จะเปลี่ยนนะครับนี่นะฮะปรับอัตโนมัตินะครับนี่เป็นสลับตำแหน่งเป็น day month นะครับ year ก็ได้นะครับนี่อย่างตัวนี้ก็ วันที่นะครับตอนนี้วันที่แปดอยู่นะ นะครับ เดี๋ยวมันจะตั้งค่าใหม่ให้เรานะฮะ โอเคเนี่ยจะสามารถสลับตำแหน่งได้นะเห็นไหมเนี่ยเป็น month day year ก่อนก็ได้นะครับ หรือเป็น year month day ก็ได้นะครับผมเลือกได้ นะครับ โอเค ตั้งค่าแล้วจะกดย้อนกลับครับ นี่การออกแบบ นะการออกแบบเนี่ยก็คือเป็นการเปลี่ยนรูปแบบหน้าปัดนั่นเองนะครับ หน้าปัดอันแรกเนี่ย นะครับ display one ก็คืออันนี้แหละที่เราใช้อยู่ กดลงมาครับ อันที่สองคือแบบนี้นะฮะเราไปดูกันว่าเป็นยังไง นี่แบบที่สองนะครับ อ๋อมีชาร์จนะครับ Eco Power นะฮะ ไฟในแบตเตอรี่นะครับเห็นไหมตอนนี้ขึ้นมาเป็นสี่ขีดแล้วนะครับ แต่ตอนแรกอยู่ข้างล่างเนอะเห็นไหมมันจะเปลี่ยนรูปแบบนะครับ แบบที่สามเป็นยังไง นี่แบบที่สามนะครับ แบบที่สี่นะครับ ปึ๊บ นี่แบบที่สี่ก็ดูสปอร์ตเนาะอ๋อดูสปอร์ตมากขึ้นนะครับ มีเลือกสี่แบบนะครับ ชอบแบบไหนลองใช้งานลองมาเปลี่ยนเล่นๆกันดูนะครับ อ่าต่อไปการตั้งค่าหน้าจอนะครับ เนี่ยไฟ Eco ขึ้นนะครับ ให้ขึ้นติดไหมนะครับ อัตราค่าเฉลี่ยนะครับ หลังจากที่เติมน้ำมันเนี่ยเขาเรียกว่ามีการ reset เมื่อเราเติมน้ำมันนะครับ reset trip A หลังจากเติมน้ำมันอ่ะตอนนี้ก็สามารถตั้งค่าได้เหมือนกันนะเหมือนกันที่สองนะครับ ลงมาภาพเคลื่อนไหวนะครับ ขณะเริ่มต้นก็คือคำทักทายตัวเองนะครับ ก็แปลว่าก็ให้มีไว้แล้วกันนะครับ ประเภทภาพเคลื่อนไหวนะครับ สุดท้ายก็คือ เอ่อ ซี ยู เนี่ยก็แนะนำว่าให้ตั้งไว้เป็น standard แล้วกันเนาะ องศาการเลี้ยว อันนี้ก็จะมีเรื่องของรัศมีวงล้อให้เราดูด้วยนะครับ การแสดงนะครับ การแสดง เอ ซี ซี Auto ก็คือ Active Cruise Control นะครับผมอันนี้ก็เปิดไว้นะครับ คู่มือ Drive Mode อ่ะ ตัวนี้จะมี Drive Mode ด้วยเนาะ ก็คือจะมี Eco นะครับ Power แล้วก็ Normal อ่ะเดี๋ยวจะกดให้ดูนะครับ ซึ่งปุ่ม Drive Mode เนี่ยอยู่ตรงนี้ นะครับ อยู่นี้นะฮะ พอกดหนึ่งครั้งเนี่ยปุ๊บ จะมีเมนูขึ้นมานะครับ เป็น เตือนว่าจะใช้งานยังไงนะ ถ้ากดทีเดียวอ่ะมาพูดให้ฟังคร่าวๆเลยแล้วกัน กดทีเดียวนะครับ เป็น power กดซ้ำปิด power กดค้าง เปิด eco เห็นไหมฮะ กดค้างทีปิด eco นะครับ ก็คือถ้าปิดก็คือจะเป็น normal mode แล้ว นะครับ ใช้งานง่ายแค่นี้เองนะฮะ อ่ากดลงไปครับปึ๊บ อ่าสถานะการขับขี่แบบ อี วี ตรงนี้ก็แนะนำให้เปิดไว้นะ ก็คือไอ้ตัวโลโก้สีเขียวทางขวานี้แหละนะครับ โอเค ย้อนกลับครับ ปึ๊บ อันนี้คือการตั้งค่าหน้าจอแล้วลงมาอีก สัญญาณเตือนนะครับ กด enter เข้าไปนะฮะ รถข้างหน้ากำลังเคลื่อนที่นะครับ ก็คือจะมีเซ็นเซอร์บอกรถข้างหน้าด้วยว่ารถข้างหน้าเคลื่อนตัวไปแล้วอ่ะ นี่ครับ ก็สามารถตั้งค่าได้ ส่งสัญญาณเมื่อเอาสัญญาณเตือนเมื่อขับรถออกนอกเลนนะครับ ก็คือระบบ แอล ดี เอ นั่นเองนะครับ ก็จะมีเสียงเตือนประเภทของเสียงไฟเลี้ยวเปลี่ยนได้นะ อ่าตอนนี้แบบที่หนึ่งนะครับ อ่าเดี๋ยวกด enter เข้าไปนะลองดูกัน นะแบบที่หนึ่งเป็นยังไงเดี๋ยวลองก่อนลองก่อน นะครับ อ่า นี่แบบที่หนึ่งนะ โอเค แบบที่สองนะครับ กด enter ครับ เป็นไง ชอบไหม <laughs> แบบที่สามนะครับผม อ่าเดี๋ยวที่สามนะครับโอ้โห มีให้เลือกทั้งหมดสามแบบนะครับอ่าชอบแบบไหนก็มาลองเลือกกันดูนะครับโอเค ความดังนะครับเสียงของ ภาพเคลื่อนไหวตอนเริ่มต้นนั่นเองนะครับก็ ก็สามารถปรับระดับได้นะครับ ให้ดังน้อยดังมากนะครับเหมือนกันนะฮะกดลงมาครับ ตัวจับรถนะครับ คันหน้าสำหรับระบบ Active Cruise Control นะวันนี้ก็นำให้เปิดไว้เหมือนกันนะครับผม เมื่อเราใช้ระบบ Active Cruise Control นะครับก็จะมีการตรวจจับนะครับ รถคันหน้าด้วยนะนะครับ ต่อไปนะครับความดังของสัญญาณเตือน บี เอส เอ็ม นะวันนี้ก็เวลาเราจะเปลี่ยนเลนหรืออะไรอย่างเงี้ยเราจะมีรถแทรกขึ้นมานะครับไอ้ตัวความดังตัวเนี้ยมันจะมีเสียงตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดนะครับที่ตัว บี เอส เอ็ม ตรงนี้นะครับสัญลักษณ์รถทั้งซ้ายและขวาเลยนะฮะมีทั้งคู่นะครับ ตัวนี้สามารถที่จะตั้งความดังได้นะครับถัดไปนะครับความดังของสัญญาณเตือน อาร์ ซี ที เอ อันนี้ก็เหมือนกันนะครับเมื่อเราถอยหลังนะครับ อาร์ ซี ที เอ ก็คือ Rear Cross Traffic Alert นะฮะที่เราถอยไปเนี่ยนะครับแล้วมีรถตัดหลังมาเนี่ยตรงนี้ก็จะมีการเตือนนะครับพร้อมสัญลักษณ์ด้วยนะครับมีเสียงเตือนด้วย ดีมากๆเลยนะครับ อ่ะนี่ก็ครบแล้วนะครับในในส่วนตัวเมนูสัญญาณเตือนถัดไปนะครับการตั้งค่าวัน ที่แจ้งเตือนนะครับอันนี้ก็สามารถตั้งค่าได้นะครับ หมวดนะฮะเห็นไหมมันจะมีวันเกิดนะครับวันครบรอบตรวจสภาพซ่อมแซมบำรุงเนี่ยก็สามารถตั้งได้มันก็จะมีการแจ้งเตือนล่วงหน้าครับเนี่ย นะครับถ้าเราตั้งค่าเนี่ยมันก็จะสามารถลงวันที่วันเดือนปีได้เลยนะอย่างเช่นถ้าเรากลัวลืมว่าเราเปลี่ยนน้ำมันเครื่องเมื่อไหร่นะครับให้เรานับไปเลยครับนะครับว่าอีกหกเดือนข้างหน้านะครับเราจะเข้ามาเช็คอีกนะครับถ้าเราวิ่งไม่ไม่ถึงหนึ่งหมื่นโลจริงๆนะนะครับ อ่าเราก็มาตั้งค่าตรงนี้ได้นะมีให้เลือกตั้งโอ้ สิบวันเลยนะนะครับวันเกิดแฟนวันเกิด ลูกวันเกิด คนที่บ้านได้หมดเลยครับผม <coughs> ต่อไปครับเลื่อนลงมาครับการตั้งค่ารถยนต์อ่าอันนี้มีอะไรบ้างนะครับกล้องหน้ารถนะครับกล้องหน้านะครับ กด enter เข้าไปครับ การเตือนเมื่อรถคันหน้าเคลื่อนที่อันนี้เปิดไว้นะครับ เวลาเตือนเมื่อรถคันหน้าเคลื่อนที่อ่านี่ก็สามารถที่จะตั้งความเร็วความช้าในการเตือนได้นะครับ เวลาการเตือนก่อนการชนนะครับก็ดึงระบบ Pre-Crash Safety เนอะก็แนะนำว่าให้ตั้งค่าโรงงานไว้นะครับ การตั้งเวลาเตือนเมื่อขับรถออกนอกเลนอ่ะตัวนี้ก็ แอล ดี เอ นะครับก็อันนี้ก็แนะนำว่าถ้าถ้ามันมันน้อยเนี่ยคือมันจะเตือนช้านิดนึงนะครับแต่ถ้าเร็วเนี่ยบางทีเราออกนิดนึงมันก็เตือนแหละนะครับบางทีก็กลางๆนี้ลองใช้ไปก่อนนะครับถ้าต้องการให้เร็วขึ้นเราก็มาตั้งอย่างนี้นะครับ ถัดมานะครับช่วยเหลือด้านการเลี้ยวของพวงมาลัยตัวนี้ก็เปิดไว้นะครับผม ต่อไป บี เอส เอ็ม อาร์ ซี ที เอ นะครับตัวนี้ก็สามารถเปิดหรือปิดได้นะครับนี่แล้วก็ความสว่างนะครับกดลงมาที่ความสว่างก็ได้นะความสว่างของตัว บี เอส เอ็ม เนี่ยสามารถตั้งค่าได้ด้วยนะครับเออดีเนาะนะครับมาเป็นตรงนี้นะฮะ ตัวล็อกประตู <coughs> ขอโทษนะครับ อันนี้จะมีลูกค้าถามมาเยอะเลยครับว่าเอ้ยเราจะเปลี่ยนได้ไหมอย่างอันนี้อันแรกก็คือการล็อกประตูตามความเร็วของยานพาหนะก็คือขับไปมาสักสามสิบเนี่ย ตัวนี้จะเป็น Speed Auto Door Lock เลยก็คือล็อกให้ปึ้งเลย การที่สองครับ การล็อกประตูเมื่อมีการเปลี่ยนเกียร์อ่าอันนี้คือเราแต่จะเร็วกว่านั้นก็คือเปลี่ยนจากเกียร์ P เป็นเกียร์ D ปุ๊บเนี่ยประตูล็อกเลยนะครับการถัดไปนะครับ การปลดล็อก อันนี้เป็นปลดล็อกนะปลดล็อกประตูเมื่อมีการเปลี่ยนเกียร์ก็คือจากเกียร์ D หรือเกียร์ N เกียร์ R ไปที่เกียร์ P นะครับรถก็จะปลดล็อกให้อ่ามีอีกลงไปดูอีกนะครับ การปลดล็อกประตูเมื่อมีการปิด engine นะครับ ก็คือดับรถรถปลดล็อกอ่าทำนองนี้นะฮะ ถัดไปครับ ระดับเสียงการ ตอบกลับนะครับ ก็คือจะดัง นะครับ กลางๆนะครับ ไม่ดังสุดนะฮะนี่นะครับ มีเจ็ดระดับเลยนะ ก็ดังกลางๆครับประมาณห้านะครับผม ถัดไปนะครับ สัญญาณการตอบกลับนะครับ ก็แนะนำว่าเปิดได้เหมือนกันนะครับผม อ่าการปลดล็อกประตูนะครับ การปลดล็อกประตู ต้อนรับนะครับผมอ่าตัวนี้ก็ ปิดไว้นะครับตั้งค่าตัวนี้ตามโรงงานดีกว่านะครับผม โอเคนะฮะหลักๆแล้วเนี่ยบักแนะนำว่าให้มาดูเรื่องของการปลดล็อกและล็อกประตูนะครับ ถ้าเป็นฟังก์ชันนี้นะ ที่ปัดน้ำฝนนะครับ ที่ปัดน้ำฝนทำงานตามความเร็วของรถยนต์โอเคนี้ดีนะครับผม โอเค เปิดไว้นะครับ ไฟเลี้ยวนะครับ ก็คือจะมีฟังก์ชันที่เรียกว่าตบครึ่งหนึ่งนะครับ แบบนี้เนี่ยแล้วจะไฟเลี้ยวจะ กระพริบสามครั้งนะครับ ก็คือฟังก์ชันนี้แหละนะครับ โอเค กดย้อนกลับครับ ถัดไป แสงนะครับ ไฟต้อนรับนะครับ เชื่อมต่อไฟในห้อง <coughs> โดยสารแล้วก็คือจะมีฟังก์ชันนะครับ เมื่อเปิดประตูเนี่ยก็จะมีไฟรถเนี่ยติดขึ้นมานะครับ ไฟหน้าส่อง นะครับ ทางออกจากบ้านก็คือ follow me home นะโอเคเปิดไว้แล้วกันตัวนี้นะครับแนะนำให้เปิดไว้นะฮะ โอเคครับ อันนี้เป็นการตั้งค่ารถยนต์ถัดไปครับ การตั้งค่าการบำรุงรักษานะครับ กดเข้าไปครับ นี่ไหมตัวนี้เปลี่ยนไปอยู่การแจ้งเตือนให้เปลี่ยนน้ำมันเครื่องเห็นไหมปุ๊บเข้าไปปุ๊บเนี่ย สามารถที่จะตั้งได้ว่าเมื่อถึงระยะเท่าไหร่เนี่ยนะครับ จะมีการ นะครับ แจ้งเตือนนะฮะการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับ นี่ตั้งเปิดหรือตั้งปิดได้นะครับ เห็นไหมตั้งได้เลยครับเนี่ยการแจ้งเตือนให้เปลี่ยนน้ำมัน ไส้กรองน้ำมันเครื่องเห็นไหมเออดีอ่ะตรงนี้ดีมากๆเลยนะครับ ถัดไปนะครับ การเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนะอีกนี่เหมือนกันโอเค reset การน้ำมันเครื่องสภาพ reset การเปลี่ยน โอเค ตัวนี้ก็ปิดไว้แล้วกันนะครับ ส่วนทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยต้องการ reset ให้เป็นค่าโรงงานก็มาที่คำว่าตั้งค่าเริ่มต้นนั่นเองนะฮะ ภาษานะครับมีให้เลือกหลายภาษาเลยภาษาอังกฤษสเปนนะครับแต่หลักเราคงใช้สองภาษาเนอะอังกฤษกับภาษาไทยนะครับ อ่าโอเค อ่านี่คืออยู่ในโหมดของตัวฟันเฟืองนะครับผม นะโหมดนี้ก็ต้องบอกเลยครับว่าการตั้งค่าเนี่ยป้าคิดว่าเราน่าจะได้ใช้การตั้งค่าเนี่ยแค่ครั้งเดียวนั่นแหละนะอาจจะไม่ได้เปลี่ยนบ่อยนะครับอาจจะได้มาเปลี่ยนพวกเปลี่ยนปิดระบบการเตือนพวก แอล ดี เอ อะไรพวกนี้ครับบางทีก็จะมีการแบบรำคาญบ้างนะฮะ แต่ทีนี้ถ้าเราไม่ใช้เนี่ยก็จะบอกพวก แอล ดี เอ เนี่ยนะครับให้เรามาปิดตรงนี้นะครับเนี่ยตัวนี้ปุ่มเนี่ยตรง Precast เนี่ยนะครับให้ไฟสีส้มนั้นขึ้นนะฮะรถมันก็จะยกเลิกการตรวจจับระบบนะครับเตือนนอกเลนนะครับบางทีมันรำคาญนะครับลูกค้าบางท่านเนี่ยเพราะว่าเวลามันจะออกนอกเลนปุ๊บเนี่ยรถเนี่ยมีระบบ lane keeping ใช่ไหมครับ มันก็จะหักพวงมาลัยเนี่ยเข้ามาในเลนให้เลยนะครับซึ่งถ้าเราเปิดเราจะเปิดไฟเลี้ยวได้ ระบบนี้ถึงจะยกเลิกให้นะครับเวลาจะเปลี่ยนเลนก็แนะนำให้ให้เปิดไฟเลี้ยวทุกครั้งนะครับผมอ่าแต่ถ้าบางคนต้องการแบบเปลี่ยนที่ไม่เปิดไฟเลี้ยวเนี่ยบางทีรถยนต์เนี่ยมันอาจจะพวงมาลัยแข็งอะนะฮะไม่ให้รถเนี่ยเปลี่ยนเลนนะครับเพราะเป็นระบบของเขานะครับถ้าการปิดก็มากดตัวนี้นะครับตัวนี้ นี่ครับตัวนี้ให้ไฟสีส้มที่ด้านซ้ายขึ้น head off แบบนั้นนะครับ เป็นไงครับสำหรับหน้าปัดนะฮะของตัว Ativ Hybrid นะครับ ตัวใหม่นะก็ไม่ซับซ้อนเลยเนอะนะครับค่อนข้างที่ใช้ง่ายแล้วก็ ตั้งค่าง่ายๆเลยฮะถ้ามีอะไรสงสัยนะครับสอบถามปลั๊กเลยนะครับหรือว่าสนใจจองรถนะก็สอบถามปลั๊กได้เช่นกันครับวันนี้ก็รีวิวสั้นแค่นี้ครับ สวัสดีครับ